สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกระคง Editor Channel นะครับ ตอนนี้อยู่เซิร์ฟเวอร์ Hypixel ในมินิเกม Build Battle นะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่กับ Ficking นะ ตอนนี้เราจะมาสร้าง Bunny ครับ Bunny อุ้ยชิบหายสร้างไม่ได้ไอ้คิดไม่ออกอะกำแล้วไง
ไปฮะ ออกฮะคิดออกชนะแน่นอนฮะตอนนี้
ใช่เหรอ
ใช่
พี่ก็แพ้แน่นอน เพราะคิดไม่ออก
นี่ตัวเหี้ย
<laughs> ตัวเหี้ย
เหี้ยอะไรครับไม่เหมือนจิงโจ้เลยเออใส่ไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวกระต่ายมันต้องเป็นยังไงนะ เฮ้ย ฟิก ฟิกมีไอเดียป่ะ
ไม่มีเลยเนี่ยในหัวสมองตอนเนี้ยเอาเป็นอย่างนี้ดีไหมไม่ดีอ่ะ
เฮ้ย แต่พี่เคยสร้างอยู่นะ ลืมละ ลืมเร็วจังวะ
อ่า
เฮ้ย เราจะแพ้ฟิกไม่ได้เว้ย
บอกเขาไปดิพี่แพ้ต้องทำอะไรอ่ะ
ไม่เอา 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 มันไม่ดี
<laughs>
คิดว่าพี่จะแพ้เหรอ เออ
กล้าบอกเปล่าว่าแพ้ต้องทำอะไรอ่ะเออ
<laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ยังไม่มั่นใจ
เดี๋ยวชนะแล้วค่อยมาบอก
เออ ต้องอย่างนั้นนี่ ฉะนั้นเราค่อยบอกใครเขาจะบอกก่อนนะ
เป็นกรรม
เออ เดี๋ยวฟิกรู้ เดี๋ยวฟิกรู้
ใช่ใช่
ฟิกกี้นี่ยังงงเลย เฮ้ย เฮ้ย โห พี่ทำไมสร้างสวยจัง อะไรประมาณเนี้ย
ไหนอะ
ขำได้กวนตีนมาก ผมจะแพ้ต้องสร้างไม่ทันเนี่ยแหละ สร้างผิดอีก ฟิกเสร็จจัง
ยังเลย
เดี๋ยวเยอะปะ
เยอะ
ไม่ต้องสร้างสวยมาก ไม่ต้องเป็นไร ไม่ต้องสร้างอะไรสวยมากหรอก ฟิก เอาแค่พอประมาณ
ทำไมอย่างนั้นอ่ะทำไมอย่างนั้นอ่ะกระต่ายหรือหนูวะอ้าวตอนนี้แพ้แน่
พูดอย่างนั้นดิ ใจคอไม่ดีเลย
แพ้คอ
อ่าได้ละแครอท
นี่อย่างเงี้ยปึ๊บ อ่า
เออ นี่ได้กระต่ายละ ต้องที่หนึ่งเว้ยต้องที่หนึ่ง พาร์ติเคิลเป็นหัวใจนี่มันคืออันไหนนะฟิก
อ่าแอปเปิลทอง
โอเค particle แอปเปิลทองเหรอ
ใช่ อ่า
ไปที่อันไหนก่อนนะ particle อ๋อ แอปเปิลทอง เดี๋ยวฟิกรู้เลยว่าความสวยมันจะเกิดที่ไกคุง Editor ผ่านแล้วไม่ทันแน่เลย
ฮ่า กูเลย
เออ ไอฟิกคนแรกเว้ย ไอฟิกเราต้องโหวตให้ legendary นะ
ได้ได้
ฟิกต้องโหวตให้พี่ได้มันจะได้เท่าๆกันเว้ยเออโอเคอะ
โอ้ยโหวตให้ทุกคนซูเปอร์ปุ๊บเลย
พี่โหวตพี่โหวตให้เนี่ยโหวตโหวตให้ ฟิก legendary จริงๆเออซูเปอร์พูเออได้ได้เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวโหวตทุกคนซูเปอร์พู
โหวตให้ทุกคน อ่ะได้ได้ว่ะ
แล้วแล้วมาวัดที่คะแนนว่าเขาจะโหวตให้พวกเราข้างไหนดีกว่าเออ
เอ้ยเย็ดเค เย็ดแบนเนอร์แม่งโหดว่ะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อยากได้ว่ะ
เฮ้ยเหมือนฟันว่ะเออ
เอาเชี่ยไม่ทัน
โหวต legend เลยฟิก
เจนน่ารักเจน
โหวต legend เลย
เฮ้ยพี่ชนะแน่เลย เจนน่ารักว่ะ
โหวต legend เลยโหวต legend เลย
น่ารักว่ะเอ้ยแม่งโอ้ไม่มีคนโหวตให้พี่เหรอซุปเปอร์ปูซุปเปอร์ปู
มา เดี๋ยวฟิกรู้เดี๋ยวฟิกรู้
เหี้ยแพ้แน่ที่กูอ่ะ ชิบหายแล้ว
อะไรมันเนี่ย
พี่
เฮ้ยแครอทมันถ้าเป็นสี ถ้าเป็นสีสีสีขาวๆอะสวย
ไม่เอาซุปเปอร์ปุ๊บ โอ้โหไอ้เฮียนี่กูไม่โหวตได้ไหม <laughs> เฮ้ยฮะพี่ชนะได้เลยว่ะ
<laughs> <laughs> เฮ้ยเร็วเร็วอันนี้แหละชนะแล้ว เอายัง
ยัง
<laughs> ลุ้นเว้ยลุ้นเว้ย
แน่เลย
<laughs> ยังยังอันนี้อันสุดท้ายแล้วเว้ย <laughs> กระทิ้งมาวะเนี่ย
เฮีย
<laughs> เอ้ยชนะเว้ย เอายัง
เฮ้ยยังยัง
ยังยังยัง
ค่อยทุบค่อยทุบ
อืม อืมอืม
เฮ้ยจะปะปะจะปะจะปะ
อ่าชนะเว้ย <laughs> เดิน
ได้ที่สี่เย้โทษโทษ
โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฮ่า